ค่ะ ก็ ตอนนี้นะคะก็จะมา อธิบายโค้ดนะคะที่ ใช้ในการทำ นาฬิกาปลุกนะคะ โดยที่เราจะเขียนโค้ดในโปรแกรม Kidbright IDE นะคะ เริ่มแรกนะคะเราจะ เพิ่มบล็อกที่ขึ้นว่างานมาก่อนนะคะ พอเพิ่มมาแล้วเนี่ยเราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ จากคำว่างานเป็น Setup Clock จากนั้นนะคะเราก็จะกำหนดค่าต่างๆให้เป็น0ทั้งหมดเลยค่ะ โดยที่ h ก็คือชั่วโมง m ก็คือนาที ส่วน c นี่เป็นตัวแปรค่ะ จากนั้นเราก็จะสร้างบล็อกงานอีกบล็อกหนึ่งขึ้นมานะคะ แล้วก็ใส่บล็อกวนรอบนะคะ ใส่บล็อกวนรอบตรงนี้นะคะ มาจาก ฟังก์ชันพื้นฐานนะคะ โดยที่เราใส่แล้วเนี่ย เราก็จะโปรแกรมให้ ถ้าสวิตช์2กดก็คือจะหน่วงเวลา จากนั้นก็จะมีเสียง ขึ้นมานะคะ แล้วก็ ตรงนี้เราจะตั้งเวลา ตรงนี้เราจะเริ่มตั้งเวลากันนะคะ พอกด C 1ครั้งแล้วเนี่ย ตรงนี้นะคะ พอมีเสียงแล้วเรากด C 1ครั้ง ก็คือ หน้าจอจะขึ้นให้เรากด ตั้งค่าชั่วโมงนะคะ โดยที่กดสวิตช์แรกนะคะ ก็เวลาก็จะขึ้นมาเป็น1นาที กดกี่ครั้ง เอ้ย 1ชั่วโมง ขออภัยค่ะ กดกี่ครั้งก็จะเป็น ตามจำนวนชั่วโมงที่เรากดนะคะ โดยที่เราตั้งค่าไว้ว่าถ้าชั่วโมงมากกว่า 23 นะคะ ถ้า h มากกว่า 23 ก็คือให้รันเป็น 0 ก็คือเป็น เพราะว่านาฬิกาของเรามี 24 ชั่วโมงค่ะ ก็ พอหลังจาก 23 นาฬิกาไปก็จะเป็นเที่ยงคืน ก็คือ 0 นาฬิกานะคะ จากนั้นกดสวิตช์ที่2ค่ะ จะเป็นตัวเซต พอเซตแล้วเนี่ย จะมา พอเซตผ่านจากตรงนี้มาแล้วเนี่ย ก็จะมาในส่วนของนาที พอกดสวิตช์ที่2 ก็คือ C ก็จะบวกอีก1 ตรงค่าตัวแปรนี้นะคะ พอ C บวกอีก1 เราก็จะ ขึ้น หน้าที่เป็นนาทีค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะตั้งค่าให้กดสวิตช์ ปุ่ม1นะคะ จากนั้น กด1ครั้งก็เป็น1นาที เพิ่มขึ้นทีละ1นาที แล้วเราก็ตั้งค่าโค้ดว่าโดยที่ถ้า นาทีหรือ m ของเราเนี่ยมากกว่า 59 นาที ให้รันมาเป็น0อีก1รอบนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ให้รันเป็น0อีก1รอบ จากนั้นนะคะเราก็จะ กดสวิตช์ที่2นะคะเพื่อเซต พอเซตแล้วเนี่ย หน้าจอก็จะขึ้นมาว่า time set ค่ะ ตรงนี้นะคะ time set ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องเป็นตั้งปลุก นะคะ ตรงนี้เนี่ยเมื่อเราตั้งค่าทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ย ตรง LED นะคะก็จะขึ้นเวลา ปัจจุบันนะคะ แล้วก็วันเดือนปีอีกหนึ่งรอบ พอหลังจากที่เราตั้งเวลาหลังจากที่มันขึ้นเวลาปัจจุบันเสร็จแล้ว เราก็ปล่อยค่ะ ปล่อยทิ้งไว้จนถึงเวลาที่เราตั้งปลุกไว้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อชั่วโมงเท่ากับ h ก็คือเราตั้งปลุก h ไว้ที่เท่าไหร่ แล้วก็นาทีเท่ากับ m ก็คือเราตั้งปลุกนาทีไว้ที่เท่าไหร่และตั้งปลุก m ไว้ที่เท่าไหร่ พอ ค่าทุกอย่างเท่ากันนะคะ มันก็จะเริ่มตั้งปลุกค่ะ นี่ค่ะ พอถึงเวลาที่ตั้งปลุกนะคะ ตัว LED นะคะจะแสดง หน้าจอ ขึ้นมาก็คือจะเหมือนคนกระพริบตาอยู่ค่ะ ตรงนี้เป็นหลับตา ตรงนี้เป็นลืมตานะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอ ในขณะที่กระพริบตาอยู่นะคะ ตัว บอร์ด Kidbright ของเรานะคะ ก็จะมีเสียงดังขึ้นมาตามที่เราปลุกนะคะ โดยที่เราตั้งค่าความดังเสียงไว้ที่ 50% นะคะ นี่ค่ะ เราสามารถใส่เสียงยังไงก็ได้นะคะ โดยฟังก์ชันเสียงนะคะ เราจะเอามาจากเสียงดนตรีตรงนี้เลยค่ะ พอเราลากเข้ามาใส่แล้วเนี่ย เราสามารถตั้งได้เลยว่าอยากได้เสียงไหน เป็นโน้ตอะไร นี่ค่ะ ยิ่งดังมากก็ยิ่งความดัง มากขึ้นก็จะดังขึ้นนะคะ อย่าง 50% เนี่ยก็ถือว่าดังมากนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตการตั้งปลุกให้ดูหลังจากนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอนาฬิกาปลุกมันปลุกแล้วมีเสียงดังแล้วนะคะ ก็จะทำการกดสวิตช์1ค่ะ จากนั้นก็ โปรแกรมทั้งหมดก็จะออกจากการวนรอบหรือว่าจะมีการจะเริ่มใหม่นั่นเอง เริ่มใหม่ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมาตรงนี้เหมือนเดิม ก็คือการตั้งเวลาอะไรเหมือนเดิมหมดเลย
ค่ะ หลังจากที่ เรากดรันโปรแกรมแล้วนะคะ ตัวหน้าจอ LED ของเรานะคะ ก็จะ ขึ้นแสดงเวลาปัจจุบันนะคะ ก็คือ 11:54 น.นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อตั้งชั่วโมงที่เราจะตั้งปลุกนะคะ สมมุติว่าเราจะปลุกที่ 11นาฬิกา56นาทีแล้วก็ตอนนี้เราตั้งชั่วโมงก่อนนะคะ พอตั้งชั่วโมงเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะกด